จะตัดตรงไหนครับครูจ้ำเนี่ย
นี่เนี่ย ตัดนี่ เลี้ยงขึ้นมาจบประมาณเนี้ยเนี่ย แล้วก็ กิ่งพวกนี้นะเอาไว้ลำกิ่งหน่อย แล้วก็อี กิ่งถ้า มันอยู่ในกฎเกณฑ์ เราเอาไว้ มันแตกมาใหม่เดี๋ยวมันจะโตเซลล์น้ำเลี้ยงกิ่งใหม่เนี่ยมันจะโตไอเซลล์น้ำเลี้ยงเก่าเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่โตแล้วมันอยู่เงี้ย นายมนตรีแกขายมาให้เนี่ย คือดูแลไม่ไหวไม้ตั้ง 3,000 ต้นนะ <laughs> เนี่ยสาม ในสวนน่ะ 3,000 กว่าต้นนะ แล้วกรุงเทพอีก2 บ้านอีก1,000 กว่าต้นนะ ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อันนี้หน้าไม้นะครับ
เออ
อันเตี้ย มีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่เลี้ยงต้น
เออ ไม้ใหญ่ทรงต้นจบแล้วมันเตี้ย ได้เปรียบได้เปรียบ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกับตะโกใหญ่ๆนะครับไม้ของคุณเทนนี่นะครับสุพรรณ ซื้อเท่าที่จำไม่ผิดนะครับซื้อมาจาก นายมนตรีนะครับเอามาให้ลุงจ้ำแก้ไขปรับปรุง3ต้นนี่ 250,000 นะครับไม้ของคุณเทนนี่สุพรรณมาดูครับใกล้ๆต้นนี้ ต้นแรก เชื่อว่าทางด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูหน้าไม้ เดี๋ยวนะต้นด้านนี้เป็นหน้าไม้ ก็ เดี๋ยวลุงจ้ำคงเดี๋ยวรอให้ใบมันเป็นใบแก่ซะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียงลุงจ้ำก็จะเขียงตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ขึ้นทรงกันใหม่เพราะ ดุ้นเนี้ยมันเป็นดุ้นเป็นออกเป็นแบบดุ้นลำๆเลย ลำขึ้นไปเลยมันไม่มีลีลานะครับช่วงนี้ลีลาเขาสวย นะครับช่วงนี้ลีลาสวยพอมาถึงช่วงเนี้ยลีลามันไม่มีนะครับมันดูมันแข็งมันทื่อไป ก็เลยอาจจะต้องมี ก็เลยต้องมีการเขียงแล้วก็สร้างต้นใหม่ นะครับก็ ยาวนานครับตะโกกว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับกว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้แล้วเราเขียง แล้วก็เลี้ยงต้นใหม่เพื่อให้ได้อัตราส่วน อย่างน้อยเลยนะครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ประมาณ3ส่วนของตอเดิมนะครับแล้ว กว่าจะได้ขนาดนี้โอ้โหสูงลิบ ครับไม้ชุดเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับมีอยู่3ต้นนะประมาณ40ปี แล้วก็ต้นข้างหลังผมอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆดูต้นข้างหลัง เนี่ยครับต้นนี้ก็โอ้โห คือแบบเก่ามากๆนะครับ เก่ามากๆนะครับแล้วรากนี่โอ้โห รากนี่แบบสวยๆ นะครับรากสวยๆมันมีติดซากด้วยนะครับเพื่อนๆมันมีติดซากด้วย แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเราอยากให้ ต้นเอี้ยวสวยมีลำกิ่งที่โดดเด่นและชัดเจนนะครับก็มันต้องพิถีพิถันนะต้องพิถีพิถันแล้วก็ตามใจไม้ไม่ได้ นะบางทีก็ต้องมีเทคนิคนะครับมีเทคนิคในการสร้างกิ่ง บางทีตะโกเนี่ยนะครับหรือพญาช้างดำเราเนี่ยนะครับการสร้างนะครับการสร้างกิ่งเพื่อที่จะให้มีแขนงซ้ายขวาเนี่ยบางทีมันเราสร้างมาเป็น ทุ่นตรงๆเลยแล้วก็เอามาเขียงเนี่ยบางทีมันก็ไม่แตกให้นะครับตะโกเนี่ย ความยากของมันนะเพราะฉะนั้นอาจจะ มีการเพราะฉะนั้นเราอาจจะควรที่เราควรจะต้องใช้เทคนิคนะในการสร้างกิ่งด้วย นะกิ่งเล็กๆมาจับเอี้ยวรอแล้วก็มีตาไม้รอมีกิ่งรอให้เลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับจะดีกว่าเรามาเขียงเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องมีการทาบกิ่ง อะไรวุ่นวายนะเดี๋ยวทิ้งกิ่งอีกอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องไม้แต่ละชนิดนะครับจะสร้างให้จบแล้วให้สวยเนี่ยบางทีปล่อยตามใจไม้ก็ไม่ได้แต่บางทีถ้าเรามีเทคนิคนะ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ก็ คือต้องลองทำนะครับต้องลองทำดูทำแล้วเราจะรู้นิสัยไม้ไปเองทำไปเลยเราจะมีประสบการณ์เอง นะแต่ก็ยากไหมไม่ยากครับไม่ยาก นะเดี๋ยวลุงจ้ำจะสร้างให้ดู เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำเป็นภาคหนึ่งก็คอมเมนต์มาแล้วกัน นะถ้า อยากดูภาค2นะคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำให้ดูภาค2นะครับอันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับเป็นแบบ title นะคลิปนี้เป็น title 3ต้น 250,000 นี่ไปดูอีกต้นครับ ทางด้านนี้นะเป็นหน้าไม้นะเพื่อนๆตามมาดูทางด้านนี้เป็นหน้าไม้ รากรอบนะครับ รากรอบเมื่อกี้ผมคุยรากให้ดูแล้วนะเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นสันรากใช่ไหมนับรากแบบแผะผายเลยเนี่ยมีทุกเส้นนะครับมีทุกเส้นเลยเนี่ยมีทุกเส้นเลยแต่ลุงจ้ำเขาหมกไว้ อันนี้ก็ หมกให้เหมือนเดิม อันนี้คือคุยให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆข้างหลังก็มีนะครับคือครบอะนะครับสำหรับตะโก นะครับสวยๆต้นนี้เอวเอวอันต้นนี้สวยชอบ ต้นนี้ก็สวย นะต้นนี้ก็เอี้ยวสวย แต่ว่าผมว่าต้นเนี้ยสร้างสนุกกว่าแต่ใจผมนะใจผมถ้าเกิดว่าผมจะสร้างผมสร้างต้นนี้ดีกว่าสนุกกว่ามันกว่า มันอั้นดี พอมันอั้นแล้วคือสไตล์ผมชอบสร้างไม้แบบอั้นลำกิ่งแบบอั้น แล้วก็มีแขนงมีอะไรต่างๆครบชัดเจนอะไรเงี้ยสไตล์ผมจะชอบสร้างแบบนั้น ต้นนี้สวยดีจัง นะครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาติดตาม ต่อไปก็แล้วกันนะครับว่า3ต้นนี้จะเป็นอย่างไร นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมทำภาคหนึ่งให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะคลิปนี้สวัสดีครับ